ลูกดอกหน้าไม้แหวกอากาศผ่านความมืดยามฝนกระหน่ำข้ามผ่านความว่างเปล่าส่งเสียงหวีดแหลมชวนสะพรึง ลูกดอกหน้าไม้จำนวนมากยิงไปยังเป้าหมายหนึ่งเดียวราวกับหาฝนที่กระหน่ำซัดยากจะหลีกเลี่ยงหลบพ้น แต่เป็นที่น่าประหลาดใจบุรุษหนุ่มกลับไม่หลบเลี่ยงบุรุษหนุ่มสะบัดโบกพัดในมือรัวเร็วส่งคลื่นพลังลึกลับเข้าปะทะหาลูกดอกหน้าไม้อย่างกลัวเกรง กรอบกรอบกรอบลูกดอกหน้าไม้ที่รุนแรงเพียงพอจะทะลวงกำแพงกลับหักกลางอากาศเศษซากของมันกระจัดกระจาย ชั่วพริบตาลูกดอกกลุ่มแรกซึ่งเคลื่อนที่เร็วรุกเข้าหาบุรุษหนุ่มทั้งหมดกลับถูกทำลายกลายเป็นเศษซาก ทั้งหมดถูกทำลายสิ้นภาพฉากอันชวนตื่นตะลึงนี้เป็นเหตุให้ท่าทีสตรีในชุดทหารแปรเปลี่ยน เพราะมันนับเป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นบุคคลผู้หนึ่งสามารถทำลายหาลูกดอกหน้าไม้เงาเทวะที่อานุภาพร้ายแรงสำเร็จได้ แต่กระนั้นแล้วคณะผู้คุ้มกันเหล่านี้ได้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมแม้จะประหลาดใจทว่าการเคลื่อนไหวกลับไม่รีรอหาฝนลูกดอกหน้าไม้ถูกยิงออกไปอีกระลอก บุรุษหนุ่มยังคงย่างก้าวไม่หยุดท่วงท่าราวกับสายรุ้งเคลื่อนไหวหลบเลี่ยงอุปสรรคทั้งหลายโดยง่ายดาย ทว่าเขาขมวดคิ้วเนื่องจากลูกดอกหน้าไม้ที่ยิงใส่มันส่งผลกระทบต่อความเร็วตัวเขาอย่างเด่นชัด ก่อนเขาจะทันเข้าใกล้ยิ่งขึ้นหาฝนลูกดอกหน้าไม้ระลอกที่3ก็ถึงตัวแล้ว ฮึ่มบุรุษหนุ่มพ่นลมหายใจเย็นชาใบหน้าอันงดงามทอประกายจิตสังหารดวงตาสีแดงประหนึ่งจันทราสีเลือดจู่ๆก็สุกสว่างยิ่งขึ้นพร้อมแผ่ประกายโลหิตอันชั่วร้าย เสียงผิวปากเบาค่อยดังจากริมฝีปากนั้นก่อนจะกระจายไปทั่วราตรีพราวสายฝน สายลมหญิงพัดแรงฟ้าดินปั่นป่วนหลังเสียงผิวปากฝูงแมลงร้องตอบรับท่ามกลางราตรีพร้อมพุ่งทะยานเข้าหาสตรีในชุดทหาร แย่แล้วสีหน้ากลุ่มคนแปรเปลี่ยนเผชิญหน้ากับแมลงปีศาจน้อยใหญ่ขนาดราวนิ้วโป้งพวกเขาเหลือหนทางเพียงหนึ่ง นั่นคือทิ้งหน้าไม้เงาเทวะใช้อาวุธประชิดตอบโต้แต่ถ้าหากพวกเขาทำเช่นนั้นมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้บุรุษหนุ่มได้รุกคืบง่ายดาย กลืนไม่เข้าคายไม่ออกพวกเจ้าคุ้มกันคุณหนูข้าจะจัดการมันเองไม่ช้าอาหอย่งก็ทะยานร่างไล่ตามมาปราณและโลหิตในกายเขาเดือดพล่านสองมือถือดาบนภาเยือกแข็งไว้มั่นจิตสังหารปะทุรุนแรงบุกทะยานฝ่าราตรีฝนพราย บุรุษหนุ่มรูปงามขมวดคิ้ว18ผีร้ายที่เขาเรียกมาเมื่อครู่บัดนี้เหลือเพียง6เป็นความสูญเสียอันหนักหนา กระนั้นแล้วยามพบเห็นอาการบาดเจ็บของอาหอย่งดวงตาสีแดงเลือดของบุรุษหนุ่มพลันเผยความหยามเหยียด มีหรือเขาไม่พบเห็นอาหอย่งต่อสู้เอาชีวิตเป็นเดิมพันศัตรูเสีย 1,000 ตัวเขาเสีย800 ดอกจัน1ก็ได้ในเมื่อเจ้าอยากตายข้าจะสนองมอบให้น่าเสียดายผืนหนังที่ดีเสียจริง บุรุษหนุ่มรูปงามถอนหายใจเบา ฟืบอร่างบุรุษหนุ่มหันกลับในพริบตาพัดที่กางออกเผยพลังอันชั่วร้ายเปี่ยมล้นคลื่นพลังดำมืดจากพัดก่อตัวเป็นมีดอันแหลมคมนับร้อย เห็นชัดว่าขณะนี้เขาไม่คิดออมมือนี่เป็นการลงมือเต็มแรง เพียงพริบตามีดคมกริบนับร้อยที่ก่อเกิดจากพลังชั่วร้ายพุ่งเข้าหาอาหอย่งอย่างดุดันเสียงหวีดหวิวจากการโจมตีดังเสียดหูราวกับภูตผีนับพันกรีดร้อง อาหอย่งปัดป้องมันด้วยดาบราวกับไร้ความกลัวเกรง กระนั้นมีเพียงตัวเขาที่ทราบว่าสถานการณ์ของตนเองกำลังน่าสิ่วน่าขวาน อีกฝ่ายน่าสะพรึงจนเกินไปการโจมตีนี้รุนแรงเหนือล้ำยิ่งกว่าขอบเขตปรมาจารย์ ทั้งยังมีผีร้ายอีกสี่ตนอยู่ใกล้เคียงพร้อมเข้ามาสังหารหากไม่ใช่เพราะดาบนภาเยือกแข็งในมือเขาคงไม่อาจอยู่รอดจนถึงตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำอาหอย่งหวั่นใจคือการที่สตรีในชุดทหารตกอยู่ในวงล้อมของแมลงปีศาจอันคลุ้มคลั่งต่อให้เขารั้งบุรุษหนุ่มตรงหน้าไว้ได้ก็ไม่มีโอกาสให้ผู้อื่นหลบหนี หรือเราจะอับจนซึ่งหนทางเสียแล้วในใจอาหอย่งปรากฏความขื่นขมอันยากบรรยาย ก่อนหน้านี้เขายังมั่นใจเปี่ยมล้นเขาทะนงตนคิดว่าขอบเขตรวบรวมลมปราณขั้นสมบูรณ์แบบมีดีมากพอจะกวาดล้างภูตผีในภูเขามารดาภูตผีได้ ผู้ใดจะทราบกันว่าเพียงเข้ามายังภูเขามารดาภูตผีกลับต้องมาเผชิญหน้าคู่ต่อสู้อันทรงพลังชวนสะพรึง ครืนฟากฟ้ายามราตรียิ่งหมองหม่นลมพายุโหมกระหน่ำบริเวณซากวัดร้างครึ่งทางสู่ยอดเขามารดาภูตผีกลับกลายเป็นดั่งแดนมรณะประหนึ่งคิดต่อต้านสวรรค์ เพราะอยู่กับคณะผู้คุ้มกันสตรีในชุดทหารจึงคลายกังวลได้เล็กน้อยเป็นการชั่วคราว กระนั้นใบหน้าของนางยังคงซีดเผือดคิ้วนั้นแสดงอาการตื่นตระหนกและหวาดกลัวเด่นชัด หนทางที่ผ่านมานางเติบโตอย่างสุขสบายอยู่ดีกินดีอิ่มเอมกับความมั่งคั่ง แต่ไม่ว่าจะสูงส่งหรือต่ำต้อยเพียงใดหญิงสาวอายุเพียง16ปีจะมีสักกี่ครั้งที่ได้ประสบพบเจอเหตุการณ์นองเลือดเช่นตอนนี้ อีกทั้งอันตรายที่เผชิญหน้าเวลานี้ยังทั้งประหลาดและชวนสะพรึงภูตผีรายล้อมอัดแน่นห่างไกลเกินกอว่าที่ผู้บ่มเพาะธรรมดาเคยเผชิญ ในหัวของสตรีชุดทหารว่างเปล่าราวไม่ทราบแล้วว่าควรทำอย่างไร แม้ขณะนี้คิดหลบหนีก็ไร้ซึ่งโอกาสแล้วทุกคนที่นี่กำลังจะตายงั้นหรือสตรีในชุดทหารเกิดสลดใจความรู้สึกผิดอันยากจะพูดกล่าวบังเกิดขึ้น นางดื้อรั้นจะมายังภูเขามารดาภูตผีครั้งนี้เพื่อคิดนำสมุนไพรวิญญาณกลับไปเป็นของขวัญวันเกิดบิดาผู้ใดกันจะคาดคิดว่าจะกลับกลายเป็นเหตุหายนะ หากทราบแต่แรกทันใดนี้เองสตรีในชุดทหารพบเห็นร่างสูงเดินผ่านเข้ามาจากทางหางตา เจ้าคิดทำอะไรสตรีในชุดทหารตื่นตกใจถ้อยคำถามออกราวไม่รู้ตัวฆ่าศัตรูซูอี้กล่าวตอบอย่างไม่ใส่ใจ น่าโง่คิดจะสร้างปัญหาควรดูเวลาเช่นนี้ยังกล้าอวดดี สร้างปัญหาให้น้อยลงจะตายหรือยังไงเพราะสตรีในชุดทหารอัดอั้นโทสะที่มีต่อซูอี้เอาไว้โดยตลอดรวมกับอาการตื่นตระหนกและสิ้นหวังขณะนี้จึงกลายเป็นโพล่งเอาโทสะออกไปหมดสิ้น กลุ่มผู้คุ้มกันกำลังปะทะแมลงปีศาจอันดุดันใกล้เคียงต่างเผยสีหน้าอัปลักษณ์เช่นกัน หนึ่งในกลุ่มคนตะโกนดังออกมาคุณหนูอย่าได้สนใจมันข้าทนมามากพอแล้วหากมันอยากตายก็ปล่อยให้มันตาย กัวปิ่งเกิดไม่สบายใจถ้อยคำกล่าวออกอย่างนึกกังวลท่านเขยกลับมาเถอะ รีบกลับมาที่ข้าเดินทางมายังภูเขามารดาภูตผีก็เพื่อไล่เหยื่อเช่นมันตรงหน้าซูอี้กล่าวอย่างสงบ สิ้นคำกล่าวภายใต้สายตาขุ่นเคืองของสตรีในชุดทหารและคณะพวกเขาเบิกตากว้างรับชมผู้ก้าวเดินออกไป หาได้มีผู้ใดทันสังเกตไม่ขณะที่ซูอี้ก้าวเดินแมลงปีศาจทุกตัวใกล้เคียงถอยหลบเราไม่กล้าเข้าใกล้ตลอดเส้นทางเดินของตัวเขาไร้ซึ่งอุปสรรคใดกีดขวาง อีกทางหนึ่งสถานการณ์ของอาหอย่งก็ตกอยู่ในอันตรายรุนแรง แม้ว่าจะสังหารผีร้ายอีก4ตัวที่เหลือแล้วตัวเขากลับต้องจ่ายด้วยราคาอันสูงล้ำร่างถูกกัดกร่อนด้วยปราณชั่วร้ายจนผิวหนังแปรเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำและยิ่งเมื่อรับมือกับบุรุษหนุ่มตรงหน้าตัวเขายิ่งชอกช้ำและกระอักเลือดพลังในกายแทบจะแห้งเหือดหมดสิ้น บุรุษหนุ่มลงมือหนักหน่วงใบหน้างดงามมีเสน่ห์กลับเผยความเย็นชาและโหดเหี้ยมยามเมื่อโบกพัดมันเกิดเป็นรัศมีประหนึ่งคมมีดตัดผ่านอากาศสร้างความสะพรึงแก่ผู้พบเห็น ขณะนี้บุรุษหนุ่มเลิกทุ่มสุดตัวแต่เป็นประหนึ่งแมวหยอกหนูในตาสีเลือดทอประกายเย็นเยือกประหนึ่งกำลังสนุกสนานที่ได้หยามเหยียด หากไม่ใช่เพราะหวาดเกรงดาบนภาเยือกแข็งด้วยพละกำลังตัวเขาคงจัดการอีกฝ่ายสำเร็จในอึดใจเดียวแล้ว อาหอย่งหอบหายใจอย่างชวนเวทนาตัวเขาเดินทางท่องเขตปกครองอวินเหอนับ10 ปีหาได้เคยคาดคิดว่าจะต้องมาประสบเคราะห์กรรมที่ภูเขามารดาภูตผีแห่งนี้ เรื่องชวนขบขันยิ่งกว่าคือเวลานี้ตัวเขายังไม่อาจตระหนักได้ถึงก้นบึ้งพลังของอีกฝ่าย ช่างมันแล้วชีวิตเฒ่าชรานี้ข้ายอมแลกสร้างโอกาสอันน้อยนิดให้คุณหนู ชั่วขณะนี้เองที่แววตาอาหอย่งกลายเป็นแน่วแน่ ร่างนั้นคำรามเสียงปะทุราวเตาไฟอันร้อนระอุปราณในกายพวยพุ่งพละกำลังกลับกลายเป็นแข็งกล้าขึ้นมาในฉับพลัน แต่แล้วก่อนที่เขาจะทุ่มเทชีวิตบุรุษหนุ่มตรงหน้ากลับหยามเหยียดคิดว่าแค่นั้นพองั้นหรือ ตุ้มหลังจากเอ่ยคำจบบุรุษหนุ่มสะบัดพัดในมือรุนแรงส่งปราณชั่วร้ายสีเลือดพุ่งทะยานออกทันทีที่ปราณชั่วร้ายสีเลือดนี้ปรากฏราวกับทั้งโลกตกอยู่ในช่วงเหมันตฤดูอันหนาวเหน็บกระแสไอเย็นเสียดแทงกระดูกฟุ้งกระจายแช่แข็งเม็ดฝนใกล้เคียงกระทั่งโคลนดินยังถูกแช่แข็ง หากผู้ใดเข้าใกล้คงไม่พ้นกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งแม้ชีวิตก็ไม่หลงเหลือ อาหอย่งที่อ่อนล้าถึงที่สุดแล้วเขาพยายามกวัดแกว่งดาบต่อสู้อย่างสิ้นหวังแต่น่าเสียดายที่การต่อต้านนั้นไร้ผลร่างของเขาแปดเปื้อนปราณชั่วร้ายสีเลือดอย่างช่วยไม่ได้ ความรู้สึกของเขาขณะนี้ราวตกสู่ถ้ำน้ำแข็งทั้งร่างขยับเคลื่อนไหวช้าลงราวกับปลาที่ใกล้ถูกเยือกแข็งจนสุดท้ายไม่อาจขยับ อาหอย่งสตรีในชุดทหารร้องออกด้วยอาการตื่นตระหนกเมื่อเห็นอาหอย่งกำลังถูกแช่แข็งโดยมารหยินหกสมบูรณ์ กลุ่มผู้คุ้มกันพบเห็นสภาพของอาหอย่งพวกเขาราวกับถูกฟ้าผ่าเข้าใส่อาหอย่งที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขายังตกสู่สภาวะเช่นตอนนี้เช่นนั้นแล้วผู้ใดในกลุ่มจะสามารถต่อกรอีกฝ่ายได้ จบแล้วอาหอย่งขณะนี้ยังไม่สิ้นชีวิตทว่าตระหนักได้ถึงกลิ่นอายของความตายที่คืบคลาน ใจเขาแทบสลายแต่ในขณะที่กำลังคิดยอมจำนนชั่วขณะนี้เองเขากลับได้เห็นถึงร่างหนึ่งที่เดินเข้ามาใกล้ เดี๋ยวนะเจ้าหนุ่มซูอี้ปรากฏตัวตรงนี้ได้เช่นไร อาหอย่งหาได้มีความประทับใจใดต่อซูอี้เพราะมองว่าอีกฝ่ายเย่อหยิ่งและถือตัวล้นพ้น แต่โดยไม่คาดคิดว่าช่วงเวลานี้อีกฝ่ายจะพร้อมเสี่ยงชีวิตมาช่วยเขาประหนึ่งผีเสื้อกลางคืนบินเข้ากองไฟภาพนี้มันทำเอาอาหอย่งเกิดตระหนักได้ เจ้าหนุ่มผู้นี้หาญกล้าชาญชัยกระนั้นแล้วกับสถานการณ์เช่นตอนนี้เพียงความกล้าไม่อาจกระทำสิ่งใดได้ ชั่วขณะนี้ซูอี้เข้ามาใกล้สายตามองยังบุรุษหนุ่มที่อยู่ไม่ไกลถ้อยคำกล่าวเฉยเมย ไม่นึกคิดว่าซากศพหญิงหกสมบูรณ์ตัวน้อยอย่างเจ้าจะบรรลุถึงขั้นมีสติปัญญานึกคิดแถมยังรู้จักใช้ร่างศพเพื่อฝึกฝนแต่โชคร้ายที่ความดุร้ายในส่วนลึกเป็นอุปสรรคจนไม่อาจขัดเกลาปราณในร่างได้อย่างสมบูรณ์ บุรุษหนุ่มนิ่งงันไปครู่ในตาสีแดงชาตินั้นประหลาดใจมองยังซูอี้เจ้าทราบได้อย่างไร ซูอี้เพียงส่ายศีรษะข้าคร้านจะอธิบายให้เศษเดนเช่นเจ้าได้ทราบข้าให้โอกาสเจ้าครั้งหนึ่งคุกเข่าตรงนี้อ้อนวอนขอเมตตาข้าจะให้เจ้าได้ตายสบายกว่าที่ควร เจ้าบอกให้ข้าคุกเข่าขอความเมตตางั้นหรือ บุรุษหนุ่มบังเกิดท่าทีแปลกประหลาดเขายากจินตนาการได้ว่าถ้อยคำเหล่านี้จะปรากฏออกจากปากเด็กหนุ่มผู้หนึ่ง ซูอี้เพียงส่ายศีรษะและถอนหายใจ อย่างที่รู้กันสัตว์ป่าหรือวิญญาณอันชั่วร้ายย่อมไม่ต่างอะไรกับผู้มีดวงตามืดบอด เขาไม่นึกลังเลใดอีกก่อนจะสะบัดชายเสื้อจู่ๆแสง18ดวงปรากฏขึ้นหมู่นวลโคจรรอบตัวซูอี้ยามมองให้ใกล้จะพบว่าเป็นซีกไม้ไผ่ที่สว่างราวหยกเขียวต้องแสงไฟแต่ละอันนั้นแกะสลักไว้ด้วยอักขระลวดลายตระการตา ถัดมาแต่ละซีกไม้ไผ่ทอประกายส่องสว่างเปลี่ยนเป็นเงาดาบหนึ่งเล่มต่อหนึ่งซีกหมุนคว้างกลางอากาศก่อนจะลอยเข้าควบรวมกันก่อแน่นขึ้นเป็นดาบประกายแสงหนึ่งเดียว ดาบประกายมรกตเจิดจ้าประหนึ่งมหาดวงตะวันลอยล่องอยู่กลางอากาศยาวประมาณ3 ชืออลวดลายอักขระบิดม้วนพันรอบราวโซ่สวรรค์คล้องเปล่งรัศมีพลังอันลึกล้ำยากอย่างได้ถึงก็ปรากฏ ยามเมื่อมันปรากฏแสงสว่างเจิดจ้าทอประกายท่ามกลางฝนพร่างพรายยามราตรีทิศทั้งสิบสว่างไสวประหนึ่งมหาดวงตะวันบังเกิดขึ้นจากห้วงความมืดมิด มือซูอี้ขยับเคลื่อนไหวดาบประกายมรกตร่วงหล่นยังฝ่ามือ ชั่วขณะนี้ตัวเขาเปรียบดังเทพเจ้าผู้ถือซึ่งมหาดวงตะวันในฝ่ามือ สาดส่องแสงเจิดจ้าส่องสว่างแก่มวลมนุษย์ท่ามกลางความมืดมิดเนื่องจากฝนกระหน่ำหนักทันใดนั้นจู่ๆปรากฏมหาดวงตะวันเหตุการณ์เช่นนี้มันคือเรื่องราวใด ชั่วขณะนี้สตรีในชุดทหารพร้อมคณะคนที่สิ้นหวังกลับเกิดแสบตาขึ้นมากระนั้นความหนาวเย็นทั้งร่างกลับเลือนหายในคราเดียวมันถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นที่เลือนหายไปนาน ไม่ช้าทั้งกลุ่มคนจึงได้เห็นซูอี้ถือดาบประกายมรกตดวงตาพวกเขาเบิกกว้างแตกตื่นประหนึ่งพบเจอเทพเจ้าเยือนยังแดนมนุษย์ ชี่ชี่ชี่เครื่องหมายตัวหนอนขณะเดียวกันแมลงปีศาจที่ปิดล้อมสตรีในชุดทหารและกลุ่มผู้คุ้มกันเมื่อต้องแสงประกายจ้านี้พวกมันก็ละลายประหนึ่งหิมะกลายเป็นน้ำก่อนจะแตกสลายเป็นควันสีดำนี่อาหอย่งที่ใกล้จะตายอยู่รอมร่อขณะนี้สัมผัสได้ว่าม่านพลังสีเลือดอันชั่วร้ายที่กำลังแช่แข็งตนกลับกำลังเลือนหายไปอย่างรวดเร็วอารมณ์ของเขาในตอนนี้คล้ายเหมือนคนที่กำลังจมน้ำเพิ่งถูกช่วยนำพาขึ้นฝั่งในใจทั้งประหลาดใจและยินดี ยามมองไปยังกายของซูอี้เขาก็ตื่นตระหนกไม่ได้ ในสายตาของเขาขณะนี้ซูอี้ดูเปลี่ยนเป็นคนละคนคล้ายเทพเซียนนำพาดาบอันทรงเกียรติสู่ผืนโลกท่าทีเปรียบได้ดังกับพระโพธิสัตว์มาโปรด ในทางกลับกันสีหน้าบุรุษหนุ่มงดงามได้แปรเปลี่ยนเพราะตระหนักได้ถึงอันตราย โดยเฉพาะยามเผชิญหน้าดาบประกายแสงในมือของซูอี้ทั้งกายเขารู้สึกแสบร้อนเกินใดเทียบเปรียบ ไม่นึกเลยวันนี้กลับต้องพบเจอตอที่ขุดยากบุรุษหนุ่มแผดเสียงอันดังแววตาทอประกายดุร้ายพัดในมือโบกสะบัดรุนแรง ตุ้มกระแสไอเย็นเยือกกว้างใหญ่กว่าครั้งใดพวยพุ่งมันไหลบ่าท่วมท้นปกคลุมทั้งฟากฟ้าประหนึ่งอุทกภัย จงรู้เอาไว้ดาบเล่มนี้ข้าเตรียมมาใช้กับเจ้าโดยเฉพาะ ซูอี้เอ่ยขึ้นก่อนจะกำด้ามจับดาบประกายมรกตเสียงดาบสั่นร้องกังวานทั่วฟ้าดิน ชั่วพริบตาปราณดาบแผ่สยายออกดังแสงดวงตะวันเจตจำนงแห่งดาบพวยพุ่งแหวกผ่านผืนฟ้ายามราตรีราวกับพร้อมที่จะผ่าแยกแม่พสุธาหรือมหาสมุทร หนึ่งดาบแยกพสุธามหาสมุทรดับสิ้นความวุ่นวายในฉับพลันนี่คือกระบวนท่าตัดพสุธามหาสมุทรหนึ่งในกระบวนท่าดาบของชุดเพลงดาบสุดปรีดี ไม่มีสิ่งใดที่อาจสาธยายถึงพลังของดาบนี้ได้ ยามฟาดฟันออกประหนึ่งผาพสุธานับแสนลี้แยกท้องสมุทรสีครามอันไร้สิ้นสุดให้ขาดสะบั้น ทางด้านของผู้คนอื่นที่กำลังจับจ้องเป็นเพราะความเข้าใจที่ตื้นเขินพวกเขาจึงไม่อาจทราบว่าดาบนี้ลึกล้ำเพียงไหนพวกเขาต่างเข้าใจเพียงว่าอำนาจของมันนั้นจะต้องไร้เทียบเทียมโดยเฉพาะเมื่อเห็นดาบแสงยักษ์สูงเสียดฟ้ากำลังฟาดผ่าลงมา ชั่ววินาทีที่ดาบแสงฟาดผ่าลงพลังชั่วร้ายสีเลือดไม่อาจทานทนแสงจากดาบทะลวงตัดผ่านพลังต่ำช้าอย่างง่ายดายมุ่งทะยานตรงเข้าหาบุรุษหนุ่มรูปงามโดยตรง ต่อให้บุรุษหนุ่มงดงามตรงหน้าแข็งแกร่งยิ่งใหญ่เช่นไรแม้การฝึกฝนจะสูงส่งยิ่งกว่าขอบเขตปรมาจารย์ก็ไม่ใช่ประเด็น ยามเมื่อเผชิญดาบเล่มนี้บุรุษหนุ่มรูปงามก็แสดงสีหน้าราวกับเผชิญคู่ปรับที่ตนแพ้ทางจึงเผยอาการตื่นตระหนกอยากจะหลีกหนี แต่น่าเสียดายแสงดาบราวดวงตะวันแผ่ปกคลุมทั่วสิบทิศจำกัดความเคลื่อนไหวบุรุษหนุ่มอย่างอยู่หมัดเมื่อคมดาบบรรจบยังเป้าหมายมันก็ได้ผ่าร่างบุรุษหนุ่มออกเป็นครึ่งโดยง่ายดายราวกับมีดร้อนผ่าเต้าหู้อ่อน ไม่เสียงกรีดร้องบาดแก้วหูดังขึ้นจากริมฝีปากบุรุษหนุ่มรูปงาม พริบตาร่างนั้นก็ถูกผ่าเป็นสองซีกบาดแผลรอยตัดเรียบเนียนและร่วงหล่นพื้นไป บุรุษรูปงามผู้ดูหมิ่นขอบเขตปรมาจารย์ผู้มีชัยเหนือผู้สำเร็จขอบเขตรวบรวมลมราณขั้นสมบูรณ์แบบแต่แค่เพียงหนึ่งดาบสับฟันร่างกลับถูกผ่าแยกเป็นสอง หนึ่งดาบปลิดชีพประหนึ่งเทพเซียนนี่ใช่พลังที่ขอบเขตโคจรโลหิตจะมีได้งั้นหรือ กลุ่มผู้คุ้มกันตื่นตะลึงและหนึ่งในกลุ่มคนถึงขั้นแตกตื่นจนร้องเสียงหลงออกมา ไม่นึกคิดเลยว่าข้าดวงตามืดบอดถึงขนาดไม่ทราบว่ายอดฝีมือคือผู้ใด พละกำลังของอาหอย่อมฟื้นกลับคืนมาบ้างแล้วเมื่อพบเห็นฉากที่ปรากฏตรงหน้าจิตใจเขาแตกตื่นลอยล่องใบหน้าสับสนต่อชีวิตราวไม่คิดเชื่อสิ่งที่เห็นทั้งสะพรึงกลัวทั้งรู้สึกอับอาย นี่ท่านเขยเป็นเทพเซียนในตำนานงั้นหรือกัวปิ่งตื่นตะลึงความคิดหนึ่งเดียวผุดปรากฏในใจสตรีในชุดทหารจับจ้องไปยังซูอี้โดยตรงใจนางเกิดอารมณ์แปรเปลี่ยนไปมามันซับซ้อนและปรับเปลี่ยนไปมาราวแทบหลุดการควบคุม ในวันนี้นางได้สัมผัสสภาวะอารมณ์หลากประการแล้วตื่นเต้นที่ได้กำจัดคนของพรรคมารหยินโกรธเกรี้ยวต่อท่าทีดูแคลนของซูอี้เศร้าเสียใจต่อการสูญเสียผู้คุ้มกันไปเมื่อครู่แตกตื่นและสิ้นหวังต่อความตายที่ใกล้มาเยือน จนกระทั่งเวลานี้ความรู้สึกอันหลากหลายพลันแตกเป็นเสียงด้วยดาบของซูอี้มันระเบิดออกกลางอกตามมาด้วยความรู้สึกยินดีตื่นเต้นและเหลือเชื่อทั้งหมดราวกับเป็นคลื่นยักษ์โหมซัด ทั้งหมดทำเอาในศีรษะนางเกิดว่างเปล่าทำได้เพียงยืนนิ่งมุ่งงมสายตามองไปยังชายหนุ่มในชุดสีครามที่ราวกับเป็นเซียนหนุ่มจนกระทั่งจิตลอยล่อง ฟู่เครื่องหมายตัวหนอนขณะเดียวกันนั้นซูอี้ผ่อนลมหายใจ ดาบเมื่อครู่ได้ก่อตัวขึ้นจากอักขระที่ซูอี้แกะสลักเข้าไปบนยันไผ่วิญญาณหยกขจีเมื่อคืนก่อนซึ่งเรียกขานว่าอาคมผลาญมหาตะวัน แม้อาคมนี้จะไม่ได้สูงล้ำยิ่งใหญ่อะไรนักแต่กระนั้นมันก็ไม่ใช่อะไรที่ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในขั้นวิถียุทธจะเรียกใช้ได้ ดังนั้นยามใช้ยันอาคมนี้ซูอี้จึงต้องทุ่มเทแรงกายและใจรีบเร้นยืมเอาพลังจากตราผนึกดาบก้าวคุมขังออกมาและนำใส่ตัวยันกว่าจะสำเร็จได้นั้นยากลำบากไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะการออกกระบวนท่าดาบเมื่อครู่ตัวเขาเกือบเสียเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีจิตและวิญญาณแสดงอาการว่าอ่อนแรงอย่างเด่นชัด ต่อให้อยู่ขอบเขตรวบรวมลมปราณก็ยังแทบจะทานทนไม่ไหวเมื่อใช้มัน ซูอี้เย้ยกับตนเองพลางส่ายศีรษะหากเป็นตัวเขาในชาติภพก่อนคงไม่ต้องถึงขนาดใช้อาคมผลาญมหาตะวันแผดเผาสิ่งชั่วร้ายเพียงแต่ใช้ตัดพสุธามหาสมุทรหนึ่งครั้งก็มากพอดับชีวิตขอบเขตจักรพรรดิได้ทั้งโลกล่า กับเพียงแค่ซากศพหญิงหกสมบูรณ์ยิ่งไม่คู่ควรได้กล่าวถึง ซูอี้นำหน่อไผ่วิญญาณหยกขจีที่เตรียมไว้ออกมาหลังกลืนลงไปจำนวนหนึ่งสภาพของเขาก็ค่อยดีขึ้นและรับรู้ได้ถึงพลังที่ฟื้นคืนกลับสู่กายที่เคยว่างเปล่าเป็นเหตุให้ผ่อนลมหายใจได้ เขามองบนพื้นใกล้เคียงร่างบุรุษหนุ่มผู้งดงามซึ่งถูกผ่าแยกเลือดข้นสีดำยังคงไหลทะลักออกทั้งยังส่งกลิ่นเหม็นชวนสะอิดสะเอียน ยามมองใกล้ผิวหนังที่ดูดีนั้นเริ่มแตกร้าวและย่อยสลายภายใต้ผิวเผยให้เห็นร่างศพอันเน่าเปื่อย กล่าวคือภายใต้เปลือกนอกหนังมนุษย์อันงดงามนี้เป็นซากศพหญิงหกสมบูรณ์ที่แฝงกายอยู่ ขอบคุณท่านเซียนที่ช่วยเหลือบุญคุณครั้งนี้ยิ่งใหญ่นักผู้น้อยนี้จะไม่มีวันลืมหากภายหน้าท่านเซียนต้องการสิ่งใดข้าจะบุกบ่าฝ่าอันตรายตอบแทนโดยไม่ลังเล อาหอย่งซึ่งหายจากอาการตื่นตระหนกรีบเร่งสาวเท้าเดินเข้าหาพร้อมประสานมือคำนับท่าทีทั้งยำเกรงและสำนึกต่อบุญคุณ คนเช่นเขามีหรือไม่เข้าใจว่าเด็กหนุ่มเช่นซูอี้ไม่ใช่ผู้ที่คนทั่วไปจะเทียบเปรียบได้ มันไม่เกินเลยแม้แต่น้อยหากจะกล่าวว่าดาบเมื่อครู่นี้ของซูอี้มันมากพอทำให้ผู้ฝึกตนขอบเขตปรมาจารย์ยังต้องค้อมศีรษะให้ อีกทั้งดาบเมื่อครู่ยังช่วยทุกชีวิตที่นี่ไว้ซึ่งเป็นบุญคุณสูงล้ำอย่างแท้จริงฉะนั้นถ้อยคำทั้งหมดที่กล่าวออกล้วนพูดกล่าวจากใจจริงทั้งยังสำนึกขอบคุณอย่างแรงกล้า ทางด้านของกลุ่มผู้คุ้มกันและคณะเมื่อได้สติต่างก็แสดงอาการตระหนกรีบเร่งร้อนร่วมคำนับด้วยความยำเกรงเช่นกัน บุญคุณที่ท่านเซียนช่วยชีวิตข้าจะไม่มีวันลืมในใจพวกเขารู้สึกสำนึกบุญคุณทั้งยังเกิดอึดอัดภายในใจ เนื่องจากครั้งแรกที่ได้พบซูอี้ที่เมืองกวางหลิงจนกระทั่งมาเยือนภูเขามารดาภูตผีพวกเขาทั้งเหยียดหยามและรังเกียจต่อซูอี้มาตลอดทาง หลายคนกระทั่งนึกคิดอยากสั่งสอนซูอี้สักคราด้วยซ้ำกระนั้นตอนนี้ยามเผชิญหน้ากับซูอี้ผู้สามารถสังหารบุรุษรูปงามผู้แข็งกล้าในหนึ่งดาบผู้ใดกันบ้างจะกล้าปล่อยใจตามสบาย ท่านเขยท่านเป็นเซียนจริงงั้นหรือกัวปิ่งก้าวเดินเข้ามาด้วยอาการสั่นเทาถ้อยคำกล่าวตะกุกตะกักราวมนุษย์ที่เพิ่งได้มีโอกาสพบเจอเซียน ข้าไม่ใช่เทพเซียน สิ้นคำกล่าวซูอี้เขามองยังอาหอย่งและผู้อื่นถ้อยคำกล่าวราบเรียบ เหตุผลที่ข้ามายังภูเขามารดาภูตผีครั้งนี้ ก็เพื่อจัดการเดรัจฉานเมื่อครู่ รวมถึงตามหาสมุนไพรวิญญาณที่ออกดาบเมื่อครู่ไม่ใช่ว่าจงใจช่วยพวกเจ้า แต่เพราะเดรัจฉานนั่นคือเป้าหมายของข้าแต่แรก ดังนั้นพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องซาบซึ้งใดๆ ถ้อยคำเขากล่าวไปตามจริง เมื่อตอนที่ตัดสินใจเยือนยอดเขามารดาภูตผี เขาคาดการแล้วว่าหากเขาตามหาย่าหกหยินและดอกไม้แสงตะวัน เขาจะต้องได้สู้รบกับซากศพหยินหกสมบูรณ์ เพราะเหตุนั้นเขาจึงสร้างยันด้วยไผ่วิญญาณหยกขจี เพื่อใช้มันในเวลาเผชิญหน้ากับซากศพหยินหกสมบูรณ์ ที่แท้ท่านเซียนก็มาเพื่อสังหารเดรัจฉานตนนี้ อาหอย่งยิ่งเกิดยำเกรงท่าทียิ่งหวั่นเกรงมากขึ้น แท้จริงแล้วอาหอย่งและผู้อื่นยังไม่ทราบ การที่หนึ่งดาบของซูอี้เมื่อครู่ทรงอานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นเพราะพลังของยันอาคมที่มีคุณสมบัติปราบปรามภูตผีโดยเฉพาะ ต่อให้เป็นขอบเขตปรมาจารย์มาด้วยตนเอง ก็ไม่มีทางใช้พลังอันยิ่งใหญ่เพียงนั้นได้ กล่าวคือหนึ่งดาบเมื่อครู่เตรียมไว้เพื่อสังหารซากศพหญิงหกสมบูรณ์โดยเฉพาะ หรือต่อให้ทราบกระจ่างอาหอย่งและคณะก็ไม่มีทางกล้าดูหมิ่น อย่างไรพลังอำนาจและความยิ่งใหญ่ของหนึ่งดาบเมื่อครู่นี้ ก็เกินกว่าความรู้และความเข้าใจของพวกเขา เจ้าที่แข็งแกร่งเพียงนั้นเหตุใดจึงไม่ลงมือแต่แรก ทันใดนี้สตรีในชุดทหารก้าวเดินเข้ามาใบหน้าเปี่ยมด้วยโทสะ หากเจ้าลงมือแต่แรกหูจิ๋วและจางถงมีหรือจะถูกแมลงปีศาจสังหารตกตาย อาหอย่งมีหรือจะต้องแบกรับความทรมานจนเกือบสิ้นใจ มีหรือพวกข้าจะต้องหวาดกลัวจนตัวสั่น พื้นที่กลายเป็นเงียบงัน ยำเผชิญคำถามอันหยาบคายเหล่านี้ กัวปิ่งผู้ซื่อสัตย์ไม่อาจนิ่งเฉย ถ้อยคำกล่าวออก แม่นางท่านหยามเหยียดหาเรื่องท่านเขยมาตลอดทั้งเส้นทาง ไม่เพียงแต่ท่านเขยจะไม่ใส่ใจเอาความ แถมขณะนี้เขาเพิ่งช่วยชีวิตท่าน แต่ท่านกลับไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ ถามคำเหล่านี้เอ่ยออกมาท่านไม่คิดว่าตัวเองทำเกินเลยไปหรือไร กระทั่งท่าทีอาหอย่งขณะนี้ยังแปรเปลี่ยน ใจเขาสะท้านสั่นเครืออย่างรุนแรง คุณหนูของตนถึงขั้นกล่าวคำเหล่านี้ออกต่อหน้าซูอี้ผู้เป็นตัวตนอันชวนสะพรึง พลังที่ตัวเขาครอบครองเมื่อครู่ มันมากพอทำลายทุกชีวิตที่นี้โดยง่ายดาย เหตุใดจึงกล้าทำตัวไร้ความยำเกรงได้ถึงเพียงนี้ เขาจึงเร่งร้อนก้าวเดินออกสีหน้าเคร่งขรึมคำต่อว่าเอ่ยขึ้น คุณหนูท่านควรมีสติกว่านี้ ก่อนหน้านี้พวกเรากระทำตัวหยาบคายต่อท่านเซียนซูมาโดยตลอด ต่อให้ท่านเซียนซูไม่คิดช่วยพวกเราเขาก็ยังไม่ผิดด้วยซ้ำ กระนั้นท่านเซียนซูยังแสดงน้ำใจหยิบยื่นช่วยเหลือ เป็นประหนึ่งสวรรค์มอบโอกาสแต่แล้วตอนนี้ท่านกลับเอ่ยวาจาไร้ซึ่งมารยาทเช่นนี้ได้อย่างไร ถ้อยคำต่อว่าทั้งหลายมุ่งตรงใส่สตรีในชุดทหารที่ยืนนิ่งงงงันไม่ไหวติง มันถือเป็นครั้งแรกที่อาหอย่งซึ่งนางทั้งรักและนับถือดุด่าใส่ตนเองประหนึ่งขุ่นเคืองถึงเพียงนี้ สายตาที่ขึงขังซึ่งมองมามันทำนางเกิดรู้สึกราวกับไม่ใช่คนที่รู้จัก สตรีในชุดทหารผู้นี้ถูกตามใจนับตั้งแต่เด็ก เป็นที่รักของผู้คนนับพันหมื่น รวมกับรูปลักษณ์อันโดดเด่นและภูมิหลังอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าไปเยือนที่ใดล้วนได้รับแต่คำชื่นชม แต่เวลานี้โดยไม่คาดคิดว่าเพียงถ้อยคำที่นางเอ่ยออกสั้นๆจะทำอาหอย่งดุด่านางถึงเพียงนี้ คุณหนูผู้อาวุโสเฉิงกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ขอท่านอย่าได้ขาดสติเพราะโทสะ คณะผู้คุ้มกันพร้อมใจเอ่ยคำช่วยระงับอารมณ์ กระทั่งพวกเขายังตื่นตระหนกต่อวาจาอันเสื่อมเสียที่คุณหนูของตนกล่าวออก หากซูอี้มีโทสะแค่เพียงหนึ่งดาบพาดผ่านพวกเขาทั้งหมดคงถูกฝังพร้อมกันที่นี่ อาหอย่งกล่าวคำเข้าข้างซูอี้ แม้กระทั่งกลุ่มผู้คุ้มกันก็เช่นกัน ชั่วขณะนี้สตรีในชุดทหารเกิดรู้สึกราวเดียวดายในโลกหล้า ใบหน้างดงามแปรเปลี่ยนดวงตาทอประกายความสับสน เป็นตัวนางหรือที่ผิด ครู่หนึ่งสตรีในชุดทหารคล้ายได้สติขึ้นมาพร้อมเหตุผล ยามนี้เผชิญหน้ากับซูอี้นางจึงค้อมศีรษะอันอหังการเมื่อครู่ลงด้วยความสำนึกเสียใจ